เห็นลิซ่านะคะ ลงเครื่องมาวันนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ เกาหลีไม่ค่อยได้กินใช่ไหมคะ แล้วได้กินที่ไหนคะ
บุรีรัมย์
อ๋อ เลยกลับมาเลยคิดถึงใช่ไหมคะ จะรอดไหมเนี่ย เสียงได้ผล
บอกไปเข้าไปแค่ต้องใช้แน่ๆ
เฮ้ย อันนั้นมันแรปเตอร์นะ
คิดเอาไว้ว่าใช่
ต้องใช้แน่ๆ
เอาไปแช่ปักซอยนี่ไปแน่ๆปักซอยก่อน ซวยแน่
แม่เข้าครัว
สวัสดีค่ะ
สวยแน่แม่เข้าครัว
อันนี้เป็น EP แรกที่ครบอะไรคะ
3 วิว 3 วิว
3 วิว
3 ล้าน subscribe 3 ล้าน subscribe
ขอบคุณนะคะ
จามไปฝั่ง
ดีนะหลบทัน เห็นลิซ่านะคะ ลงเครื่องมาวันนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ แล้วไปไหนมาคะ
ไม่ได้ไปไหน
ไม่ได้ไปไหน มีอะไรมาทำให้กินคะ
ลูกชิ้นยืนกิน
ลูกชิ้นยืนกินอยู่จังหวัดอะไรคะ
บุรีรัมย์
เกาหลีไม่ค่อยได้กินใช่ไหมคะ แล้วได้กินที่ไหนคะ
บุรีรัมย์
อ๋อ เลยกลับมาเลยคิดถึงใช่ไหมคะ จะรอดไหมเนี่ย ลูกชิ้นนี่เลยนะจ๊ะ 40 ปีของเขาเลยนะคะ ป้านกจากบุรีรัมย์นะคะ ที่เด็ดของเขาเลยคืออะไรคะ น้ำจิ้มเขาเรียกว่าน้ำจิ้ม
น้ำจิ้ม บุรีรัมย์
บุรีรัมย์ ถ้วยนี้จากไหนคะ
บุรีรัมย์
โอเค หม้อนี่มาจากไหนคะ
บุรีรัมย์
และคุณมาจากไหนคะ
บุรีรัมย์
เอ้ยรักตายเลย
โอ๊ยเจ็บเจ็บเจ็บ
เอ้ย
เปิดพิธี
เค
No more sorrow.
เอากูทำกับพี่ออได้ไหม
ได้ค่ะ
เอาแกทำกับแม่
แม่เขาไม่ท
แม่เขาทำ
ลิซ่า เราเปิดไฟแล้วถูกไหม ต้องยังไง
ไม่จับ
ใช่ เพราะถ้าโดนมาจะเป็นยังไง
เจ็บนิ้วทำไมของออเกส
แล้วจะเป็นยังไงต่อ
บุรีรัมย์
ไม่ได้บอกว่าจะไปยังไงต่อ อย่างนี้เขาเรียกว่ายังไม่ร้อน นิ่งมากเลยเกสเราเห็นในคลิปอะนั้นเดี๋ยวมันจะกระเด็นใช่ไหมคะ
ไปใช่ ใช่แน่
พอเราใช้ไฟอ่อนค่ะพี่ออ
โอ๊ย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 
เราใช้ไฟอ่อน เฮ้ยเหนื่อยเหนื่อย
ต้องให้ประแทะ
ทุกคนหลบ เสียงได้ผล
บอกไปเข้าไปแค่ต้องใช้แน่
เฮ้ยอันนั้นมันแรปเตอร์นะสมัยแม่เลยนะ
คิดเอาไว้ว่าใช่
ต้องใช้แน่ๆเราไปรู้จะแค่ต้องใช้แน่ๆ
ให้พี่เราทำก่อน นี่มันก็ใช่ได้มานี่
ไม่เคยจะเป็นอะไรอย่างนี้อย่างที่มีกับเธอในใจ
ห้ามเล่นแล้วนะนิ่ง
อืม
แล้วก็มาต่อไปนะคะก็คือว่าเดี๋ยวเรา
โอ้โห
ติดปาก
คิดเอาไว้ว่าใช่ ต้องใช่แน่ๆ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยเป่งแล้วของพี่ออเป่งแล้ว
มันใกล้แล้วของเกดเจ้าของเกดได้แล้วแต่
โอเค ทุกอย่างที่อยู่กับน้ำมันเราต้องเบาๆที่สุดใช่ไหมเกสใช่ไหมลูก
ใช่ค่ะแต่แม่ได้แล้วอันที่มา
ทอดอีกรอบนึงเหรอพี่ออ
ใช่เปล่า
ใช่แน่
ใครมีเบอร์พี่แรปเตอร์ไหม
แอนจะลงรอบสองนะคะ
โอเคก็จะลงรอบสอง
รอบหนึ่งคุณยังไม่ได้เลยใช่ไหมกู๊ด
ใช่แน่
เฮ้ยกู๊ด ไปดูจากไหนมาวะน่ะ
คิดเอาไว้ว่าใช่
ต้องใช่แน่ๆ
เอาไปแช่ปักตอยนี่ ไปแน่ๆปักตอยก่อน จะพูดในใจแล้วเนี่ยฉันก็ติดไปด้วยเนี่ยเก๋ของเรามาแล้วของเรามาแล้ว ของเรามาแล้ว แล้วเราทอดเสร็จเราจะไปยืนกินตรงไหนดีคะ
บุรีรัมย์
มันใช่ไหมเนี่ย
ก็ต้องใช่แน่
พี่ออเนี่ยเขาเรียกทอดเหลืองทองเนี่ยเขาเรียกเหลืองทอง ใครทำลิซ่าร้องไห้เนี่ยต้องใช่แน่ๆอ้าวติดปากพี่กู๊ดมา
ใช่ไหม
ต้องใช่แน่ๆ
เรามาทายกันดีกว่าว่า EP นี้คำว่าต้องใช่แน่ๆกี่คำที่เอากูพูดนะกลับไปดูใหม่แม่จูนจะส่งลูกชิ้นยืนกินไปให้ที่บ้าน5คนคนละ5ถุงถ้าตอบได้ว่าออกู๊ดพูดว่าต้องใช่แน่ๆกี่คำในคลิปออกู๊ดคนเดียวนะใช่ไหมกู๊ด
ก็ต้องใช่แน่ๆ
กู๊ดอันนี้ใช่กรอบปะลูก
ก็ต้องใช่แน่ๆ
อันนี้ลูกชิ้นปะลูก
ก็ต้องใช่แน่ๆ
อันนี้เอามาจากบุรีรัมย์ปะลูก
ก็ต้องใช่แน่ๆ
กูลูกแม่ปะลูก
ไม่ใช่แน่
ทิ่มเลย
จะเอายังไงกันเนี่ย
โอ๊ยเจ็บคอมาสเปรย์มาหน่อยดิ
แม่พูดอะไร คะ
Propolis 3D Mouth Spray พ่นทุกวันดีทุกวัน Propolis 3D ยับยั้งเชื้อโรคไวรัสและแบคทีเรีย ลดอาการเจ็บคอและกลิ่นปาก Propolis 3D Propolis 3D Propolis ต้อง 3D เท่านั้น
คิดเอาไว้ว่าใช่
ใช่ลูกชิ้นไหมลูก
ต้องใช่แน่ๆของกูด
เออ ว้าวไม่ต้องว้าวไม่ต้องว้าวประตูนิ้ว
무표정 그대로 고정 뭔가를 보며 의미 없는 생각
ต้องนี่เลยนะคะน้ำจิ้มน้ำพริกเผานะคะ น้ำจิ้มนิดเดียวพอ เพราะอะไรถึงต้องยืนกิน
มันจะได้เรียกแวะขึ้นรถไฟ
ใช่คนรอรถไฟพอซื้อเสร็จก็ยืนกินรอรถไฟมาก็ขึ้นรถไฟเลยมันก็สะดวกอันนี้เป็นลูกชิ้นเดี๋ยวน่าจะกุ้งมะสีนี้ ไม่รู้ แต่ก็อร่อยอ่ะ
เข้าไปแท้
อร่อย
ใช่แน่
คือ ต่อให้ทอดเป็นหรือไม่เป็นก็ดีเพราะว่ามันไส้กรอกเขาอร่อยอยู่แล้ว
มันเด็ดโยนน้ำจิ้ม
อ่ะชิมที่อร่อยเหมือนกันไหมคะ อ๋อมันเนื้อมันเป็นยังไงคะ
นิ่ม
นิ่มๆ
어두워질 때 분홍빛이 나 새하얀 조명이 날 깨우면
นี่แม่ต้องใช้พริกเยอะ
ทำไมอ่ะ
ๆอร่อยค่ะ
อร่อย
ฝาก EP นี้ไว้ด้วยนะคะก็ สบายๆนะคะอยู่กับครอบครัววันนี้นะคะแล้วก็ถ้าชอบ EP นี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะขอบคุณนะคะที่พวกเรานะคะมาจนถึง3 ล้าน subscribe แล้วนะคะแล้วก็พวกเราจะสนุกแล้วก็สร้างรอยยิ้มให้กับพี่ๆแบบนี้ตลอดไปนะคะแล้วเรามาเจอกันใหม่ที่ไหนคะ
บุรีรัมย์
ple nakorn Channel ค่ะไปทำไมบุรีรัมย์เธอ
เพราะว่าเมซี่ลิซ่า
เอ้า
แต่พี่ๆก็อย่าลืมนะคะว่าต้องใช่แน่ๆ
เข้าไปแค่